เตรียมตาเหี่ยวของคุณให้พร้อมในการจำแนกรายละเอียดต่างๆ เพราะแบบทดสอบเกี่ยวกับโลโก้นี้จะทดสอบทักษะการสังเกตของคุณ Amazon ขายทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ แต่คุณจำได้ไหมว่าจริงๆแล้วโลโก้ของมันเป็นแบบไหนกันแน่ ใช่แล้ว Amazon ที่ Z เป็นสีเดียวกัน แล้วถ้วยกาแฟดังกินโดนัทเอียงไปทางไหนกัน เอียงหนีออกจากคำไงล่ะ <laughs> เราทุกคนใช้ Google ทุกวัน แต่คุณจำโลโก้จริงๆของมันได้ไหม อันที่อยู่ด้านซ้ายไง Subway หรือ Subway หืม Subway นี่หรอ เวลาที่กินมันฝรั่งทอด ผมไม่ค่อยสนใจโลโก้บนถุงสักเท่าไหร่ แล้วคุณล่ะ โลโก้เลของจริงคืออันนี้ อันนี้ยากหน่อยนะ คุณเห็นความแตกต่างไหม จริงๆ แล้วโลโก้ Adobe มีลักษณะแบบนี้แหละ คุณชอบเรื่องอวกาศหรือเปล่า โลโก้ที่แท้จริงของ NASA เป็นยังไงกันแน่ คำตอบคืออันที่อยู่ด้านซ้าย หืม แบรนด์นี้ทำไอศกรีมเย็นๆ อร่อยๆ โลโก้ใดต่อไปนี้คือของจริง หัวใจที่หันมาทางนี้ คุณเหลือพลังพอที่จะหาคำตอบข้อนี้ไหม ใช่เลย โลโก้ของ Monster คืออันนี้ ลองดูดีๆสิ คุณสามารถแยกพิซซ่าฮัทของจริงออกจากของปลอมได้ไหม อันนี้คือของจริง โลโก้ eBay เริ่มด้วยสีแดงหรือสีน้ำเงิน หากคุณตอบถูก ผมรู้ว่าคุณมักจะได้ส่วนลดดีๆตอนซื้อของตลอดเลยสินะ แสงสว่าง ดาวส่องแสง จำนวนดาวที่ถูกต้องคือเท่าไหร่ ต้องอันนี้เท่านั้น รังนกใดต่อไปนี้เป็นของเนสเล่ อ่า แม่นกอยู่ทางขวานะ โลโก้ Intel อันไหนที่เป็นของจริง ใช่แล้ว อันซ้ายถูกต้อง โลโก้ แอล จี เหมือนหน้าคนเลย แต่จริงๆแล้วมันมีกี่ตากันนะ หา แค่ตาเดียว คุณรู้จักโลโก้นี้แน่ๆ มันเป็นที่ที่คุณได้ดูchannel โปรดของคุณ <laughs> ชีวิตสดใสไงล่ะ <laughs> ใช่แล้ว ผมรู้ว่าคุณตอบได้ รื่นรื่นหรือจะเป็นฮิฮิกันนะ โลโก้ของ Ferrari คืออันไหน ถูกต้อง อันด้านขวาไง พูดถึงการขับรถ คุณรู้จักโลโก้ของ Drive ดีแค่ไหน คำตอบที่ถูกต้องคืออันซ้าย คุณชอบดื่มกาแฟหรือชามากกว่ากัน สำหรับคนรักกาแฟ ข้อนี้เพื่อคุณเลย คำตอบคือด้านซ้าย ตำแหน่ง S ที่ถูกต้องในโลโก้ของ เอ็ม แอนด์ เอ็ม คือตรงไหน ใช่ อันด้านขวาดูถูกต้องกว่าไม่ใช่หรอ โลโก้เดลทั้งสองตัวนี้มีตัวอักษร E ที่เอียงอยู่เหมือนกันเลย แต่มันเอียงไปทางไหนกันแน่ มั่นใจเพื่อนที่ดีที่สุดของมัน ตัวอักษร D คุณกินโดริโทสบ่อยแค่ไหน หากคุณตอบถูกข้อนี้ มันต้องเป็นของโปรดของคุณแน่ สไปรท์เป็นรสเลมอนมะนาว หรือมะนาวเลมอนกันนะ คุณรู้ไหม เลมอนมะนาว ดังนั้นโลโก้ที่ถูกคือด้านซ้ายมือ คุณบอกได้ไหมว่าโลโก้ฟรีโตสนั้นทำมุมแบบไหน ใช่เลย มันเป็นแบบด้านขวา มาสคอตมีหนวดของ Pringles ดูเหมือน อืม อันนี้ไง โลโก้ของชีโตสอันไหนดูเป็นชีโตสจริงๆ ใช่แล้ว หากดวงอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออกและตกทางตะวันตก และลมพัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ถ้างั้นโลโก้ไหนคือโลโก้จริงๆของซันชิปกันแน่ แน่นอนต้องอันนี้สิ พร้อมสำหรับรอบสองหรือยัง คุณสามารถบอกชื่อแบรนด์ต่างๆจากดีไซน์เรียบง่ายเหล่านี้ได้ไหม โลโก้แรก คุณเดาได้ไหมว่ารูปร่างเหล่านี้คืออะไร นี่คือคำใบ้ เมื่อนานมาแล้วในกาแล็กซี่อันไกลโพ้น มันคือ Star Wars วงกลมเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่วงกลม พวกมันดูเหมือนแพนด้าน่ารัก แพนด้าตัวนี้เป็นของมูลนิธิสัตว์ป่าโลก อย่าจำผิดแล้วไปที่สนามมวยแทนล่ะ <laughs> อืม วงกลมสีส้มกับวงกลมสีชมพู มันหมายถึงอะไรกันนะ ดังกินโดนัทไง พอพูดถึงมันแล้ว ผมว่าตอนนี้ผมก็ไปหาโดนัทมากินบ้างดีกว่า ผมพูดจริงนะ อันนี้ดูเหมือนวงกลมสำหรับผมเลย จริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร อ่า มันคือแคลล็อก ผมจำสีพวกนี้ได้ แน่นอน มันคือเฟดเด็ก มีอะไรที่เป็นสีม่วงกับสีส้มอีกล่ะ สีพวกนี้เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะ คุณรู้จักมันไหมเฉดสีแดง น้ำเงิน เขียว และเหลืองที่โดดเด่นเหล่านี้เป็นของ Microsoft วงกลมนี้ถูกกินไปบ้างแล้ว โอ้ มันคือแอปเปิลไม่ใช่วงกลม เข้าท่ามากขึ้นไหมล่ะ จุดใหญ่ๆและจุดเล็กๆ อืม มันดูคุ้นๆแปลกๆเนาะ โลโก้ของ Google นั้นไม่เหมือนใคร ไม่ว่ามันจะเรียบง่ายขนาดไหนก็ตาม อันนี้ดูเหมือนเมฆเลยใช่ไหม มันเป็นคำใบ้หรือเปล่านะ อืม คำตอบที่ถูกต้องคือ Skype อืม โลโก้นี้เป็นสีขาวดำ แต่ยากจะบอกว่ามันคือโลโก้อะไร คุณพูดว่า Adidas ไหม ใช่แล้วล่ะ อันนี้ดูคุ้นมากจริงๆ อืม คุ้นสุดๆเลยล่ะ YouTube ไง จุดเหล่านี้เป็นรหัสมอร์สหรือเปล่า ไม่ใช่เลย มันคือโลโก้ Facebook โลโก้นี้เป็นศิลปะนามประธรรมใช่ไหมเนี่ย แต่จริงๆแล้ว มันเป็นเว็บเบราว์เซอร์ Firefox โลโก้อะไรที่เหมือนมีดอกเดซี่สีเหลืองอยู่ข้างๆ Walmart ผมไม่เคยสังเกตเลยว่ามันดูเหมือนดอกไม้ เจ้าหนอนผีเสื้อสองตัวนี้ตกหลุมรักกันแน่ๆไม่ใช่ มันคือไอศกรีมบาสกินโรบินต่างหาก สัญลักษณ์ที่ซับซ้อนนี่เป็นของแบรนด์ไหนกันแน่ นั่นไง ฮาร์เลย์เดวินสันไงล่ะ ถ้าคุณรักชีวิตสดใส ผมแน่ใจว่าคุณชอบข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์แน่ๆ ถ้างั้นคุณก็คงรู้โลโก้นี้ National Geographic คุณอาจจะรู้จักโลโก้นี้ตั้งแต่เด็กนะ ใช่แล้ว เลโก้ไงล่ะ ตอนเด็กๆผมชอบเลโก้นะ แต่ตอนนี้ผมแก่ขึ้นแล้ว ผมไม่อยากได้เลโก้ ผมอยากได้แบรนด์นี้ เฟอร์รารี่